ใครวะเนี่ย มานั่งทำอะไรตรงนี้วะ หนู ไอ้หนู นิ่งเลย หนู ใครวะ มันเล่นอะไรแถวเนี้ย เป็นคนเมืองลับแลเหรอ สันนิษฐานไปก่อนนะทุกคน เพราะเราตอนนี้เราไม่รู้ว่าใคร แล้วมาทำอะไรตรงนี้ ตรงเนี้ยมันเป็นเขตที่ผมคุยกับไอ้ยักษ์ร้ายวันนั้นเลยนะ แล้วดูใส่ผ้าสีเหลือง อาจจะเป็นเด็กในเมืองลับแลก็ได้นะ แต่ไม่รู้ผมนัดกับไอ้ยักษ์ร้ายวันนี้นะ ทำไมไม่เจอมัน งงมาก แต่แปลกมากเลยนะ ไอ้ยักษ์ร้ายเนี่ยมันนัดกับผมวันนี้ ทำไมมันถึงไม่มา งงไหม เฮ้ย ลุกแล้ว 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 หนู ไปไหน ไปไหน น้อง ไปไหนเลยเขาไม่รู้อะทุกคน ดูดิ เดินไปนู่นละ เจอไหม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม LAK เคนะ ทุกคนวันนี้นะผมเนี่ยจะไปตามนัดของไอ้ยักษ์ร้ายนะทุกคนก็ที่ผมเนี่ยได้คุยกับมันวันนั้นเลยคือผมเนี่ยก็จะขึ้นมาหามันนะ มันบอกว่ามันเนี่ยอยากกลับไปก็เจอหลายๆเม้นต์เนี่ยก็บอกผมมาว่าให้ผมเนี่ยไปส่งมันนะ เพราะว่ามันเนี่ยจะได้ไม่ต้องมารบกวนข้างนอกนี้นะ ให้มันเนี่ยกลับเมืองของมันไป คือตอนนี้ผมเนี่ยเดินทางขึ้นมาแบบไกลมากเลยนะ เหนื่อยมากด้วยทุกคน ไป ก็จะไปหาไอ้ยักษ์ร้ายคนนั้นกันเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเจอมันหรือเปล่า มันจะมาตามนัดหรือเปล่านะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะ ว่าจะเป็นยังไง ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมเนี่ยนะ ไปนะครับทุกคน ก็นี่นะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นนะ เหนื่อยมากขึ้นมา แบบไกลมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่เราเนี่ยต้องเดินทางเข้าตรงหน้าผาที่ผมเนี่ยได้เจอกับไอ้ยักษ์ร้ายวันนั้นเลย นี่นะ ตอนนี้ก็คือพระอาทิตย์เนี่ยเริ่มตกดินละ ข้างล่างจะมีน้ำตกด้วย นู่นนะ ได้ยินเสียงน้ำกันหรือเปล่า ข้างล่างเนี่ยจะมีน้ำตกนะ โอเคไป เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อดีกว่าก่อนมันจะค่ำเอานะ ตอนนี้ ผมเนี่ยได้ ก้าวมาในเขตที่ผมเนี่ย เจอไอ้ ผวยนางยักษ์วันนั้นแล้วนะ แล้วก็ต้องเดินเบาๆไม่รู้ว่ามันมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรใส่ผมหรือเปล่า เพราะบางคนเนี่ยก็ บอกให้ผมเนี่ยระวังให้ดีนะทุกคนเพราะว่า บางครั้งอาจไว้ใจมันไม่ได้นะ ป่าแถบเนี่ยบอกเลยว่า เงียบสงบเลยนะตอนนี้ แม้แต่แมลงร้องยังไม่มีเลย ตรงข้างล่างนี้นะ ที่ผมเจอ ไอ้ยักษ์ร้ายวันนั้นผวยนางยักษ์นั่นแหละ ตรงข้างล่างนี้เลย แล้วก็มาตามนัดมันละ ไป ลองไปดูมัน เฮ้ย เหมือนจะไม่เจอใครเลยนะ วันนี้ เฮ้ย อะไรดิ้นไม่รู้ มีอะไรดิ้นไม่รู้นะ อะไรวะนั่นอะ เจอไหมทุกคน ไม่ใช่ไอ้ยักษ์ลายนะ ใครไม่รู้ เหมือนจะเป็นเด็กเลย ใครวันนั่น แล้วไอ้ยักษ์ร้ายมันไปไหน ตัวเล็กมากเลยนะผมว่าน่าจะเป็นเด็ก ดูดูใกล้ๆ เฮ้ย แล้วไอ้ยักษ์ร้ายมันไปไหนอะ ใครวะเนี่ย มันนั่งทำอะไรตรงนี้วะ หนู ไอ้หนู นิ่งเลย หนู ใครวะ มันเล่นอะไรแถวเนี้ย เป็นคนเมืองลับแลเหรอ สันนิษฐานไปก่อนนะทุกคน เพราะเราตอนนี้เราไม่รู้ว่าใคร แล้วมาทำอะไรตรงนี้ ตรงเนี้ยมันเป็นเขตที่ผมคุยกับไอ้ยักษ์ร้ายวันนั้นเลยนะ แล้วดูใส่ผ้าสีเหลือง อาจจะเป็นเด็กในเมืองลับแลก็ได้นะ แต่ไม่รู้ผมนัดกับไอ้ยักษ์ร้ายวันนี้นะ ทำไมไม่เจอมัน งงมาก หรือมันจะหลบอยู่แถวๆนี้ หนู นิ่งทำไมอ่ะ หนูไดยินไหม เอ่ยปากคุยพี่หน่อย ทำไมถึงมาอยู่ตรงเนี้ย หนู แล้วไอ้ยักษ์ร้ายไปไหน หนูอย่างเงียบดิ คุยพี่หน่อยเร็ว น้องเงียบเลยนะ ไม่พูดอะไรสักคำเลย ผมว่าเริ่มแปลกๆอะดูรอบๆแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครนะ ไม่มีใครเลย เหมือนว่าจะอยู่กับน้องเพียงสองคนตอนนี้เอาไงดีอะหนู หนู พ่อกับแม่ล่ะ ไปไหน บอกพี่ได้ไหม ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ย ฮะ ไม่กล้าเข้าไปนะ กลัวจะเป็นกำดักของไอ้ยักษ์หรือเปล่า แปลกๆมากผมนัดกับมันวันนี้ ทำไมมันถึงไม่ออกมา ขอดูหน้าหน่อยเร็ว หนูเฮ้ย นิ่งมากเลย แต่น้องยังมีชีวิตนะ ดูดิ ยังดิ้นยังทำอะไรอยู่เลย ใช่ไหม แต่ไม่พูดจาอะไรกับผมเลยนะ หนูทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้บอกพี่ได้ไหม บอกพี่ได้ไหม ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ โดนอะไรมาเนี่ยทำไม ถึงมาอยู่ตรงเขตของไอ้ยักษ์เนี่ยไม่รู้เหรอ อะไรวะงงมาก ทั้งที่ยักษ์เนี่ยมันก็นัดกับผมวันนี้นะ แต่มันไม่มาแปลกใจไหมทุกคน คือผมมาเนี่ยผมมีอาวุธครบเลยนะแล้วระมัดระวังตัวอย่างดี แต่ตอนนี้ผมงงกับน้องอยู่ว่าทำไม ถึงไม่พูดอะไรกับผมสักคำเลย งงมาก ดูดิ แล้วผิวพรรณน้องเนี่ยเหมือนคนในเมืองลับแลเลย เนี่ย เหมือนคนในเมืองลับแลเลยนะ ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้ทุกคนตอนนี้ ยังไม่กล้าเข้าไป ดูแบบใกล้ๆนะ ขอให้ดูรอบๆให้แน่ใจก่อนว่าไม่มีอะไรจริงๆ แต่วันนั้นเนี่ยผมได้เจรจากับไอ้ยักษ์ตรงที่น้องได้อยู่เลยข้างหน้าไปหน่อยนะ แล้วไอ้ยักษ์คนตัวนั้นเนี่ยมันมีมีดอย่างดี มันน่าจะแค้นอะไรสักอย่างวันนั้น ก็จะพามันกลับบ้านนั่นแหละดีสุดแล้วนะกลับไปในเมืองยักษ์ของมันเพราะว่า ถ้ามันเกิดอยู่ที่เนี้ยไปอ่ะมันจะกินคนไปทั่วแล้วก็ เพราะว่าที่มันบอกผมเนี่ยไม่มีอาหารกินนะ มันอาจจะไล่กินคนไปทั่ว แต่ประเด็นตอนนี้คือ เราต้องอยู่กับปัจจุบันนะเพราะว่าน้องคนเนี้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง ผมยังงงอยู่เลยเอะใจอยู่เลยนะ หนูคุยพี่หน่อยหนู เนี่ยเจอไหมทุกคนน้องเงียบมากไม่พูดอะไรผมสักคำเลย หนู อย่างเงียบดิหนู คุยพี่หน่อย เผื่อๆพี่ช่วยอะไรได้รู้เปล่า หนู ทำไมถึงมาอยู่ตรงเนี้ย แต่น้องไม่โดนยุงกัดเลยแปลกมากทุกคน ขนาดที่ผมเนี่ยโดนยุงกัดเต็มเลยนะ ยุงเนี่ยมาตอมผมเต็มเลย น้องเนี่ยไม่มีแบบตบยุงสักตัว หนู หนู เสียงอะไรไม่รู้นะ ได้ยินไหมทุกคน น่าเป็นเสียงเครื่องบินหรือเปล่า หนู หนู มาทำอะไรเนี่ยพ่อแม่ไปไหน บอกพี่ได้ไหม ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะตอนนี้ต้องขอคุยระยะไกลไว้ก่อน ต้องบอกทุกคนก่อนถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ยเผื่อๆมันจะเป็นอันตรายกับเราได้ เหมือนว่าจะมีเสียงเครื่องบินผ่านมานะ หนู เป็นคนที่ไหนเนี่ย อยู่ในเมืองลับแลหรือเปล่าบอกพี่ได้ไหม ฮะ มาเล่นอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ย ไม่พูดอะไรสักคำเลย แล้วปล่อยให้ผมเนี่ยงงอยู่นะ อือหือเอาไงดีอะ เพราะว่าน้องไม่พูดอะไรนะ แล้วผิวพรรณน้องเนี่ยบอกเลยว่าดีมาก น่าจะเป็นคนในเมืองลับแลหรือเปล่า ไม่เคยเจอนะ ส่วนมากจะเป็นแต่คนในเมืองลับแล หนู รู้จักไอ้ยักษ์ร้ายไหม หนู ไม่ตอบอะไรสักคำเลยนะตอนนี้ ทำไงดีอะเพราะน้องก็ไม่ตอบไม่คุยอะไรกับผมเลย จะลงไปก็ไม่กล้าลงไปนะ เงียบมาก เอาไงดีอะ มีอะไรพี่ช่วยไหม น้อง มีอะไรพี่ช่วยไหมเนี่ย เองไปโดนอะไรมาถึงมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยฮะ ไปโดนอะไรมา รู้ไหมที่เนี่ยมันอันตรายรู้ไหม อย่ามาเด็ดขาดเลยนะ ได้ยินเปล่าหนู ตรงนี้พ่อเป็นหน้าผานะทุกคน น้องไม่ตอบอะไรเลยนะตอนนี้ แต่แปลกมากเลยนะไอ้ยักษ์ร้ายเนี่ยมันนัดกับผมวันนี้ทำไม มันถึงไม่มางงไหม เฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว หนู ไปไหน ไปไหน น้อง ไปไหนเลยเขาไม่รู้อะทุกคน ดูดิ เดินไปนู่นละเจอไหม ไปไหนวะนั่นอะ เดินไปนู่นละทุกคนเจอไหม ผมว่าน้อง ไม่คุยกับเราเนี่ย งงมากเลย ผมว่าเราอย่ามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าตอนเนี้ย แล้วทำไมยักษ์เนี่ย มันถึงไม่มาปรากฏให้ผมเห็นนะ มันไม่มาตามนัดเลย ผมบอกว่าผมเนี่ยจะมาช่วยนะให้มันเนี่ยได้กลับไปที่เมืองของมัน แต่ทำไมรอบนี้ มันดันไม่มาตามนัดแล้วหายไปเลย เจอแต่เด็กนะ เด็กคนนั้นก็ไปไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้ ไม่พูดจาอะไรกับผมสักคำเลยแล้วก็เดินหนีไปเลย โอเคทุกคนผมว่าจะค่ำแล้วด้วยนะ เดี๋ยวมันจะอันตรายยิ่งกว่าเดิมเราต้องรีบเดินทางกลับละ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างนู้นนะถ้าผมปลอดภัยเนี่ยก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูเลย ไปทุกคนก่อนที่มันจะค่ำ นะครับทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะก็เป็นอย่างที่ผมเนี่ย เห็นเลยทุกคนคือไม่เจอยักษ์ร้ายตัวนั้นนะแต่เจอไอ้หนูน้อยคนนั้นแทนไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะตรงพื้นที่ที่ยักษ์อยู่เลยคือแบบ แล้วน้องเนี่ยแบบไม่ ตื่นกลัวอะไรสักอย่างแล้วแล้วก็อยู่ดีก็ลุกหนีผมไปเลยผมเนี่ยเรียกตั้งนานนะไม่พูดจาอะไรกับผมสักคำเลย ก็ เดี๋ยวไว้ มาดูอีกรอบหนึ่งดีกว่าเผื่อๆเจอไอ้เด็กคนเมื่อกี้แล้วก็จะได้คุยกับไอ้ยักษ์ไปด้วยเลยอะว่ามันเนี่ยต้องการอะไร มันเนี่ยสื่อถึงอะไรนะทุกคนผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราต้องกลับแล้วล่ะเพราะตอนนี้ก็ เริ่มค่ำแล้วนะเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยว่าผมเนี่ยจะไปส่งไอ้ยักษ์ลายเนี่ยได้หรือเปล่านะไปกันครับ